รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นค่ะพี่เป็นเซ็ตผ้ายืดวุนเวฟนะคะพี่ตัวนี้บอกเลยลูกค้าให้โปรพิเศษคือคุ้มมากๆนะลูกค้าเหลือแค่ไม่กี่เซ็ตค่ะจากปกตินะตัวนี้สองเจ็ดเก้านะตอนนี้ให้ราคาพิเศษนะคะพี่นาทีทองนะใครดีใครได้ไม่กี่เซ็ตเท่านั้นให้หนึ่งแปดห้านะพี่หาไม่ได้แน่นอนตัวนี้บอกเลยคุ้มมากๆทั้งเซ็ตทั้งเสื้อทั้งเกงเป็นเซ็ตที่ใส่ได้จริงค่ะเดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อนรายละเอียดนะพี่ตัวเสื้องานเป็นคอปกนะคะพี่และซิปทองตรงนี้รูดได้จริงและมีมุกตุ้งติ้งแบบนี้แค่เสื้อก็คุ้มแล้วลูกค้ามีกระเป๋าล้วงเล็กๆตรงนี้น่ารักน่ารักนะแขนใส่สบายงานของสาวอวบค่ะพี่สวยๆแบบนี้เลยส่วนด้านหลังนะคะพี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ผ้ายืดวุนเวฟเนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่เนื้อผ้าไม่มีซับในนะเนื้อผ้าไม่ต้องรีดตัวเสื้อก่อนนะตัวเสื้ออกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบแปดนิ้วค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยค่ะพี่เป็น feel ใส่สบายๆนะตัวนี้นะ แล้วมาดูกางเกงนะกางเกงทรงสวยมาก พี่ดูทรงกางเกงนะ กางเกงเอวก่อนยืดค่ะพี่สามสิบสองนะคะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วสะโพกนะห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายเลยมีกระเป๋าล้วงนะคะพี่ตรงนี้ทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะทั้งเซ็ตนะพี่สวยๆและคุ้มมากๆนะบอกเลยพี่เก็บได้เก็บ ให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะคุ้มมากๆลูกค้าคือคุ้มมากๆพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะพี่สำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้ารับตัวนี้นะคะพี่ พี่พิมพ์ว่าสีดำนะเป็นเซ็ตเข้าเข้าชุดแบบนี้นะคะพี่กางเกงสีดำและเสื้อจะเป็นพื้นขาวและเป็นทางสีดำนะคะพี่ตัวนี้จะเลขเซ็ตสีดำค่ะหนึ่งแปดห้าเท่านั้นอีกหนึ่งเซตนะพี่ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเซ็ตสีเทานะคะพี่ทางเสื้อทางกางเกงนะให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับที่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะรุ่นนี้ชุดเซ็ตค่ะพี่ผ้าดีมากๆทางเสื้อทางเกงเลยหนึ่งแปดห้าเท่านั้นถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะ และอีกหนึ่งเซตค่ะพี่ สีนี้นะคะพี่เรียกว่าสีดำนะคะพี่ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นค่ะพี่เป็นเซ็ตผ้ายืดวุนเวฟนะคะพี่ตัวนี้บอกเลยลูกค้าให้โปรพิเศษคือคุ้มมากๆนะลูกค้าเหลือแค่ไม่กี่เซ็ตค่ะจากปกตินะตัวนี้สองเจ็ดเก้านะตอนนี้ให้ราคาพิเศษนะคะพี่นาทีทองนะใครดีใครได้ไม่กี่เซ็ตเท่านั้นให้หนึ่งแปดห้านะพี่หาไม่ได้แน่นอนตัวนี้บอกเลยคุ้มมากๆทั้งเซ็ตทั้งเสื้อทั้งเกงเป็นเซ็ตที่ใส่ได้จริงค่ะเดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อนรายละเอียดนะพี่ตัวเสื้องานเป็นคอปกนะคะพี่และซิปทองตรงนี้รูดได้จริงและมีมุกตุ้งติ้งแบบนี้แค่เสื้อก็คุ้มแล้วลูกค้ามีกระเป๋าล้วงเล็กๆตรงนี้น่ารักน่ารักนะแขนใส่สบายงานของสาวอวบค่ะพี่ สวยๆแบบนี้เลยส่วนด้านหลังนะคะพี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ผ้ายืดวุ้นเวฟเนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่เนื้อผ้าไม่มีซับในนะเนื้อผ้าไม่ต้องรีดตัวเสื้อก่อนนะตัวเสื้ออกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบแปดนิ้วค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยค่ะพี่เป็น feel ใส่สบายๆนะตัวนี้นะ แล้วมาดูกางเกงนะกางเกงทรงสวยมาก พี่ดูทรงกางเกงนะ กางเกงเอวก่อนยืดค่ะพี่สามสิบสองนะคะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วสะโพกนะห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายเลยมีกระเป๋าล้วงนะคะพี่ตรงนี้ทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะทั้งเซ็ตนะพี่สวยๆและคุ้มมากๆนะบอกเลยพี่เก็บได้เก็บ ให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะคุ้มมากๆลูกค้าคือคุ้มมากๆพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะพี่สำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้ารับตัวนี้นะคะพี่ พี่พิมพ์ว่าสีดำนะเป็นเซ็ตเข้าเข้าชุดแบบนี้นะคะพี่กางเกงสีดำและเสื้อจะเป็นพื้นขาวและเป็นทางสีดำนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกเซ็ตสีดำค่ะหนึ่งแปดห้าเท่านั้นอีกหนึ่งเซ็ตนะพี่ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเซ็ตสีเทานะคะพี่ทางเสื้อทางกางเกงนะให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับที่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะรุ่นนี้ชุดเซ็ตค่ะพี่ผ้าดีมากๆทางเสื้อทางเกงเลยหนึ่งแปดห้าเท่านั้นถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะ และอีกหนึ่งเซตค่ะพี่ สีนี้ค่ะพี่เรียกว่าสีดำนะคะพี่